ข้อที่สิบสามก็คืออานิสงส์ตามแนวของคัมภีร์วิสุทธิมรรคที่ท่านแสดงไว้มีสิบข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งทำให้มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา สองถึงความไพบูลย์ด้วยศรัทธาสติปัญญาและบุญ สามมากด้วยปีติและปราโมทย์ซึ่งเป็นธรรมะข้อแรกของฝั่งสมาธิ สี่ทนต่อความกลัวและความหวาดหวั่นได้ ห้าสามารถอดกลั้นต่อความทุกข์ได้ หกได้ความรู้สึกว่าอยู่ใกล้ชิดกับพระศาสดาอันนี้ก็อย่างที่ผมได้กล่าวกับพระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยได้ห่มจีวรเนี่ยก็เป็น ธงชัยของพระอรหันต์เป็นเครื่องแบบของพระพุทธเจ้ามันจะรู้สึกเหมือนกับว่าแม่อยู่ใกล้ชิดอันนี้คือแค่นอกๆนะก็ยังได้แล้ว อาวาสวัดอย่างนี้เป็นต้นนะพระพุทธเจ้าก็อนุญาตไว้ทั้งนั้นยิ่งท่านไหนมีคุณธรรมด้วยก็คุณธรรมทุกอย่างก็ได้มาจากการปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าว่าไปแล้วพระพุทธเจ้าก็มีส่วนในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนั่นเองอย่างนี้นะครับ เจ็ดก็คือสรีระของผู้เจริญพุทธานุสติ ควรต่อการบูชาเหมือนกับเจดีย์เลยนะเจดีย์ก็เป็นวัตถุเนาะเราก็บูชาใส่ พระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุของพระอรหันต์ให้คนบูชา คนที่เจริญพุทธานุสติก็จะน่าบูชาเหมือนอย่างนั้นก็คือถ้าใครมา บูชาเข้าก็จะได้บุญเยอะนั่นเองนะครับแปดจิตน้อมไปในพุทธภูมิ เก้าเมื่อประสบกับสิ่งที่จะละเมิดหิริและโอตตัปปะย่อมเกิดขึ้นเหมือนกับเห็นพระศาสดาอยู่ต่อหน้าบางท่านก็เลยเหมือนเวลากราบทีก็ดูเหมือนกราบเท้าพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเป็นสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาพระท่านไปนั่งใต้ต้นไม้ก็ดีไปตามภูเขาก็ดีท่านจะมีอาสนะไปสองที่ทั้งทั้งที่ไปคนเดียว แต่ว่าจะ มีอาสนะสองที่ อาสนะที่หนึ่งก็คือปูไว้สำหรับเผื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมา อีกอันหนึ่งก็คือเป็นอาสนะของตัวเองฉะนั้นเวลาพระท่านไปนั่งสมาธิใต้ต้นไม้หรืออยู่ในถ้ำ จึงรู้สึกเหมือนอยู่กับพระพุทธเจ้าตลอดอันนี้เป็นประเพณีของสมัยพุทธกาลเนื่องจากว่าในสมัยพุทธกาลก็ พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาเรื่อยนะมาหรือเรียกว่ากำลังปฏิบัติก้าวหน้าอยู่พระพุทธเจ้าก็มาเทศแล้วอย่างนี้เป็นต้นไม่รู้พระองค์จะเสด็จมาเมื่อไหร่วิธีการก็คือมีอาสนะไว้อันหนึ่งเลยเป็นอาสนะของพระพุทธเจ้าวางไว้เลย ข้อที่สิบเมื่อยังไม่บรรลุคุณเบื้องสูงจะมีสุคติในเบื้องหน้านะครับ